เที่ยงก่อนแล้วค่อยมาลุยงานต่อ เราก็กระเทินแล้วเราก็กินข้าวเที่ยงซะเลยนะเพราะว่าตอนนี้ 11:41 ก็ใกล้เที่ยงแล้วล่ะเนาะ ก็ถือว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ก็กิน
จะหน่อยจะไปหาแมงแคงนะ
กินไปมันจะได้ ไม่เสียเวลาเปล่าพี่น้องเอ้ย
ไปกินแมงแคงนะจะหน่อย
เออเพราะว่าสองคนนี้จะไปหาแมงแคง
มัดเลยอะ
โอ้ยถือข้าวต้มแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย
นี่ไงนี่งามเอาไป
เมื่อไปตรงเมื่อ
แม่ผู้ใหญ่เพิ่นงานเพิ่นเยอะแยะเพิ่นรอ
งานอะไรแม่บอกกินข้าวเที่ยง
แค่เธอบอกว่ารักฉันก็ภูมิใจ
โอ้
ใครบอกรักใคร
เมื่อได้เขาเร็ว
เพลงเพลง
เพลงบอก
ปลาบลูลงก็
เพลงล่ะ
มาดัง
อ๋อ แค่เธอบอกว่ารักก็แค่
มีคน
ก็ภูมิใจเนาะ
แมน
แค่เขาหลอกว่ารักแค่เขาหลอกว่ารัก
เพลงล่ะ เออแค่เขาหลอกว่ารักฉันก็ดีใจไป
อืม
รุ่นไหนไปเอ้ย
โอ้ปนไหนจะฟังไปซื้อ
ความรักทำให้คนตาบอด
ไม่มีรัก
เออ
รักตัวเองดีกว่านี่
รักตัวเองดีกว่า
รักตัวเองดีกว่าไม่อยากรักใคร
ฮะ
เอาคือเลยกินจะมาก
กินข้าว พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
มามาเด้อ
อืม
อ๋อเขายังนั่น
ข้าวดำ
เขาดำเนาะ
มา
ข้าวเพื่อสุขภาพ
เออ
กินน้ำกัน
ทุเรียน ร้อยเท่าไหร่นะ
10
110 บาท
110 บาท
หน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าดีนะ
เมื่อกี้ก็ให้มาดามกินแล้วคู่นึงกินอีกดิ
สำหรับแบบ เราแบบบ่อยากกินหลายนะ
กินอีกสิ
งบเฮาหน่อยๆเฮาก็กินแบบนี้ละ
กินเลย ไม่พอกินแล้ว110 บาทแล้ว
แม่น
ทุเรียนก็อร่อยอยู่นะ
ทุเรียน110 บาทได้หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนมุมวะ
ก็อยู่
เปลี่ยนมุม นะครับ เนี่ยโอ้ยหมาตัวนี้มัน หาข้าวกินแต่เช้ามันวะ
หมาคนอื่นหมาใครก็ไม่รู้นะ
หมาคุณยาย
เหรอ
เออเรามันรู้จักเราอยู่เดี๋ยวให้อาหารหมากันแป๊บนึง
อืม
สงสารมันแต่อะดื้อตัว มาลูก เดี๋ยวให้อาหารน้องหมาก่อน นะ นิดนึง มามามา เหลือมาอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย อาหารน้องหมามีทุกจุดไป มากินกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ มากิน อ่ะกินเลย กิน กินเลยลูกกินเลย กิน เอาก็กินแล้ววะผู้ใดให้เจ้ากินเลย หมาก็กิน กินเออกินซะ ให้มันกินก่อน มันรู้จักเราเนาะ หมาก็นี่
อย่าทะเลาะกันนะ
มารู้จักมาดามโมพูไปใส่กับมาหูจักภูมิใจวะ <laughs> เออเนาะ ไปทางใดกับมาหูจักภูมิใจมากเลย
คุมันเนาะ
อันมือที่ภูมิใจสบาย
เสียดายอย่างหนึ่งบ่มีเจียวปลาแดก
ฮะ
ฉันมีเจียวปลาแดกตอนนี้ครับขนาดเลย
บ่มีเนาะ
เดี๋ยวเธอหนายังตำปลาแดกไว้
แซ่บมากเลย กินยังไงเลย
เหงาก็ได้กินกัน
มากินยังไงเลยบาดนี้
เหงาเสียเหงาก็ได้เยอะ เหงาเยอะ
ปัดเรื่องอยู่เลย น้ำเย็นก็บ่มีร้านค้าก็ได้ ตู้สิเอาไปร้านพุ่น ที่พวกมันมีเป็นตู้เลย ร้านนี้ไม่ค่อยแช่
มาคุณยายบ่นะ
มันได้กินเรามันวิ่งตาม
มันจื้อได้เนาะ
มันก็เฝ้าแต่เมื่อเช้าพุ่น เมื่อกี้นะ มันจะมาห้างไว้ให้
เลยเหมาะบองสมอบองเองนะ
จะอีเหมาะละเมื่อยละ
ไม่แอมกว่าเงยเหมาะที่จะลองมาจับ ไม่แอมละ
ยอม10 บาท
10 บาท
ใส่กินอีกน้ำไม้ดึงคุณยายเกียร์ถ้าออนมันห่อบะห่อมุดดูเจียบะแต่นู้ดูเจีย
เหมาะ
มันก็เตือนเขา อิดเอาบังเอาเรื่องเขาเกียร์ถ้าออนเนี้ย
ไม่โชว์ฝีมือละวันนี้ เหมาะบอง
เกียร์นั่นน่ะ
เหมาะสบายยำนะ
รถเจ๋อ ห้ามดำ มีมาเด้เขาให้เด้ มาดีเลยเว้ย ภูมิใจป่ะ นั่นเด้ยิ้มแล้ว คุณดำ เออเนาะ มาไปไหนเนาะมาคุณยายนะคะ กับข้าว
อืม
หมกหน่อไม้ ตับไก่ ไก่หมูย่าง ข้าวเหนียว ผสมข้าวกำ
เนี่ย
ขาดเจลเนาะ
ขาดแจ่ว
คันมีเจลนะครับอยู่
แม่นแต่แจ่วมาเนี่ยจัดเต็ม มีทุเรียนปิดท้าย
ซื้อตลาดเมื่อกี้นะ110 บาท
เนี่ยมีน้องหมาคู่ใจนั่งเฝ้า
หน่วยอะปะ
ยิ้มแล้วก็อยากกินอีกเนาะ หมดเจ้าอาหารมาเมื่อกี้หมดแล้วล่ะ
ว่าเลย
มามันใหญ่ทำนี้
วานดังอิ่ม
มันแอม โอ้
ไปหามกลุ่มเป็นแดงติดอยู่ไหมเลย เออเป็นตัวไหนกลัวอีกเป็นมันกลัว
ฮะ
ห้ามก้มไหม
บอลลูนแมทฮะ
นี่เป็นแผลเอ้ย เนี่ย เป็นแผลลวกยังไม่หายเลย น้ำมันกระเด็นใส่
ต้องบีดแล้วให้กิโจ
อะไรล่ะไม่เบะละแต่รุงกว่ารุจะได้เรดเรด
ไม่ว่าจะ
อันนี้ไอ้เป๊ะอยู่เลยมันเหลือจุดเดียว ใครแล้ว นักรบต้องมีบาดแผลแหละไป
อืม
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ